ที่ี่รถน n ำไผเมื่อที่ได้บ่หัว่ที่ได้บ่่นคนมือตุบบ่มือต๊บเออยันัาตกคือตาก้านะมสร้างพาขีได้เฮยทีได้ได้แบบเออยันมาโหดโหลดเไปก็คืออยกเมื่อเป็นวันเนาะยันโหดโตดดรอีาเนาะนสบัวได้เมื่อสบัวแล้วรับรถเซมอยู่ดอกแล้วเตือกระสอตลอดผ่าน ชาวชาตุกบคุณต้องทำหนามีกันท่างมืนขนาดชาวบางกันยังเราอยากเกือบถึงเขียวบอพอจับรถพอเข้าไปน้ำนั่นแหละคนเหล่าฮันตะกี้นะต่ก่อนเหรอชัดคนในชาเขาบอคนชาว่ายังไดงลูกขี่รถกรน่ำพ่อวัดศิวายชาถูกว่าเนี่ยลูกติดพ่อวอนี่มันมีคนเออ อันนี้มันจะ้แบบมันจะ้นแอางโบนาหอเนียมับ่ถามเนาะว่ามันจะทำสุดจมันหมูยักเนี่อมันก็ล่นใส่พวกที่ใส่โป๊ะโปี่พวลดจหัวเหรอท่ไมก็ตามไหมัมนทีลาบไม่ได้ไม่ใช่กระตาษโป๊ะเช่นโถกไอ้กระาโพอเออเนทีลาบมอยพี่เป็นบดหนึ่งชิ้เอออเป็นได้ดิ ตัวเวตัวยังลูก่เซนท่านียอมมันเนาะตัวเวีกัเป็นอีเส็นบดใไทยตัวยังโอ้เ็ดพ่อามนี่เหรพ่อพ่อแล้วจช่ดอันี้พ่อเป็นยี่บอภาษาเวียเป็นเลกน้อยนะห่วยคิดว่าพ่อพ่อเนพ่อรบพ่อี้่ไมาเ้เมืนกเยอะเอไปเฮียนอยู่ใช่ไเล็กน้อยอ่าแล้วเส้นกิข่านี่ว่าจังได้สะพอเอาไปใช้ได้หรือกินข่าเขาเอาได้เมื่อไรจะดูย ไปเลยเนียยังคือม่เพียงอ่าเออไปเยียนไปใช่ไงนะคือได้หลายภาษาแท้เยียนทหารเออจังพ่อเนาะทหารเก่าแม่แม่จังพ่อมาเนาะจังพ่อจะได้ภาษาเวียดภาษาจีนเอาไปกับจูเล่เอาเมย์จูเล่ภาษาขาเมย์จูเล่ขาเออจังหวะถามว่าไปใช่สีบ๊อจูฮะจุ ยู้นี่หมจ้ว <wh ูเด oh, ินนไปอ๋อยู้เดินมันไปแล้วอ่ะก็เป็นกบมาเลยใชะมูลเป็นง้มกระมูลเป็นง้มเออคื้เดบวมแล้ก็ผูกยาวันกินได้ใช่พ่อกินได้ตะบนนี่โอ้ตะบนนี่ตะบนเออตะบนนี่ประเด็ดะครัเป็นบ๊อบกันหลงทีอยู่พรับอ๋อโอ้ประเด็นมาละ ยัอไงคคขาเป็นยุควราณะ่เราเห่งเก่งเลยเราเปิดทหารเก่าเนาะแต่เบินดจะบ่เปอยากกินมักซารีบอลูกสาวยางมหาเลยพุณมานำาพเลย มารินทุบม่วงบ่หรือว่าจังไรเนาะค่ะสาธิดีเด้อเนาะพ่อไพี่น้องกับพ่อพ่อกับสว่างอีกแล้วเนาะพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่อันหน้าน้องสาคือเก่าพ่อไพี่น้องเลยสบายดีน้องสากับพ่อฮ่าฮ่าฮ่าะพร้อมน้องสาเพิ่นเพื่เก่ามืัอนี้ทั้งน้องเพิ่น อย่างนั้ดินมีหุ่มม่วงวันนี้ผาใบนีน้องชาเอ้ไปยังนะมาอยู่หุ่มก้อนเด็ตนั่นดานั่งดินอยู่เพียงดินน้ำยาบัวพี่เออผลกระหูเรื่องอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะนั่งหุ่มม่วงหูเย็นเยอะคือผลมาผีเสื้อบัวเจาะนะเราอยากมาดินอยู่หุ่มม่วงเลยมาดินว่านั่งมาอือผนว่า ต้องมีแบบอันเตียงเนาะมานั่งอยู่พุ่มาะว่าเพิ่นเคยมาบางดินอยู่เหน็บบ่เนาะว่าอยากกินสมบัตม่วงบ่บ่มีสมบัตม่วงปีนี้บ่มีเนาะอยากอึดอึดมบัตม่วงในปีนี้พี่น้องเลยเอาหายแล้วปู่ห้ยบ่มีนะมีแต่วัยห่างนมีแต่วัยเนาะเออไวมันไลายขนาดน่าจะบัวเนาะมี่อยู่แล้วหายปู่พี่น้องเลยเป็นความสะบัวเลยนะมีแต่วัย หข้าวได้่ะนิ่วบลกเนาะบังม่วงบบลอกเป็นยาบมานลินบเม่เปไงน่เป็นบมปนม่่นอออ่าไม่บอกสีเป็นกบ้าเดี๋เนอกเป็นกะไปใช่นเพ่อยากไปใช่ะมาดีเอออะไปดินุ่มเย็นเนาะมาดีที่ไหนเย็นจีวามะเอินพอเมื่อกินเขานะ เป็นจังไงพ่อดีใจบ่ที่เห็นลูกสาวย่างไปไปนาได้เมื่อเคลื่อนได้แบบนี้ดีใจยังยังบุพเพยังบุอยพปังเลยนะคอยเป็นคอยไปเนาะเพราะว่าเวลาเปลี่ยนหมีมันแปดปีเด้แต่นี่แปดปีเก้าปีแล้วอันนี้มันสองเดือนแล้วพอเอาไปย่างผมเนี่เป็นเก้าเนาะคอยอ่อยเลยตอนนั้นแรกเลยชั้ะแม่ตอนนั้นที่แม่ไปเย็นท่าทั้งน้องคนไปฝากพ่อเขาบอกแบบว่า ตอนเน่ยเน่ม่ยพญาตัวนี้ไม่ได้มาไา้อาการเพ่นบอดีแบบคือตอนนี้บ่อกว่ได้ดีวาีไนยักินยาไุยันะนี่เี้นมาค่ะพ่อเป็นกระตาบัวให้ให้แม่กับลูกอยู่เฮือนบ่มีไฟเห็ดหน้าเมืนั่นเนาะมาที่แบบมันลุ่หันมาหน้าแบบมันยันมเกิดอืใจทนว่าทต่มีคนเห็ดหน้าพนบุญให้เอาชากับแน่มาหน้า่นวหาเนาะ อยาให้อยู่เพื่อนนี่เนาะใช้เวลาหักษาคนในเศร้าก่อนเนาะสักปีหนึ่งสองปีเพราะว่าเพื่อสีมันยากให้พวกเห็นแบบนี้มันเป็นเรื่องง่ายนี่หนึ่งมาโหเข้าตกลบอยู่บ้านมาเกียนโหเข้านี่ยกับยกพอจะพอได้ไหมเราเนาะลดกำลังแรนมันนี้เนาะเช็ดตุ่มแบบเช็ดตุ่มแบบน้ำมันเป็นหลายเถื่ออจะมีตู้น้อยเปิดนี่เพื่อน เส้นแค่ไหนบุ้นึ่หน่งวบุญมืองบุญมือแลง่อ่านเต็นจ้าบุญอรนี่อันอยู่เพือนกันลยยอือคือนึกว่าอันย่าอ่้ไปยไม่แลอวางเขย่างเขาอ่อย่อยันลูกสาวลูกสาวเยียบเขาโอ้ยเยียบไปที่พใดน้อแต่ผูยญ่เยียบกรบโบเช็บยันนองน้องายเยียบนะเยียบน้องขาเออเราก็เห็นย่เราก็เนาะเยียบ มีว่เอน่ากบวยเจียบวเน้อยใหญ่ินเน้วฮ้อ้าวเน้อยเป็นยังก็เพิ่เตงมาหาเนาะเป็นแค่วะเออไม่ต้องการินงอ่น้ำน่ยเท่ากันแต่กินตามหมอคนนี้นะมันแน่นนะข้างนอกเยกินบบดเขาก่เป็นหมอเบิคนตะเขียนมาอยู่เพี่คนตะร้่ยัาเพิ่นแบบเพิ่นก็เตงมาหายลำเด็กลำหน่อยเนาะยาดังเงายล่ได้ไลยบ่เตงมาหายเมียเงหากินเจ มีแ้นี่ชิ้นรินะที่นารแล้วอะเรามาขายอันน้ำหมกไหมเราว่าลูกเจ้านี่หมเท้ากินยาแล้ววะเนาะแบบได้จ้ะทำกินแต่เขาขายน้ำอันนี้แดเขามาดงอ๋อ่น้าสมุนไพรน่ะน้าทั้งขามาดอแน่นอนลั้เขามาขายเนาะมีแค่กองม่อนีขายไหมมาขายผมเขาคือจะเล่า ใช่กระ่ยากรเทำมีเงินนะสร้างเงาพอของหนึ่งูทอนนี่แต่ว่าแต่ว่าการที่เรากินยาแบบนี้มันก็ดีแล้วเราต้อปวดอาากินปีปิ็นอาซากวดานามันก็กินได้ไต่โา๊กไม่เดือไมันก็จำนี่้ะแมนก็ถือว่าโอเคแล้วนี่คันวารีก็ถือว่ายาดีอยู่ได้เราเมนาะดีการเอาอยู่ไปฆ่าโพอคนเด้อ

เออยันแบบตกคือตะเก่านะขี่น้ำไอ้่างผ้าขี่นะเฮ้ยขี่ได้ได้แบบเออยันวบบโนดลดหมดเลยขี่ไปก็ขีอยากเมื่อเป็นวันเนาะยันโนดลดเลยดูอีหลาวเนาะจนสบัวได้เมื่อสบัวแล้วครับรถเซมอยู่ดอกนี่เราไปเรียนประสนตลอดผ่าน ชาวชาตุก่อนขุนต้องเามีกันทางมือขนาดชาวบางกันยังเราย่างเกือบถึงเขียวบ่พอจับรถดีพอเข้าไปน้ำถ้ะคนบเฮาตะกี้ต่ก่อนนบ่ถ้าคนในชาเขาบ่คนชาว่าจังไงลูกขี่รถบปน้ำพ่อวันที่วายซ่าสมบูรณ์เลยลูกติดพ่อว่าเชื่อนีมมันมีขุนไอดูกัน อันนี as, Yo, de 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 la la ้มันจะยังบบมันก็ทักแรกมันโบนมาแต่พอเ่ยมัาม่าว่าที่จับเพชรมักยัดมันหมยัดแข่งอด้มันก็ลงใส่พวกี่อ่พกที่พวกรถเกยหัวอยางกระดามไมก็อมอันลาบไม่ได้ไหนั่กระดามต้แตเชนโฉกนี่กรืดมโพล์รถโอยขี่เป็นรดหนึ่งชื่อีเออาีนมอเป็นได้ดี ตัวเวียตัวยังลูกเสด็จท่านเสด็ยอมมันเนาะตัวเวียก็เป็นอีเ็จบดปาเไทยตัวยังเนี่ยเสีเช็ดปวดามเนาะปวดพ่อปนแล้วเช่นอันนี้พ่อเป็นยีบอภาษาเวียเป็นเล็กน้อยนะอห้วยคิดว่าเพิ่นพ่อเป็นพ่อหน้าพ่อหนี้เิ่นนี้ไปเฮียนอยู่ใช่ไมเล็กน้อยอ่าแล้วเส้นกิกเข่านี่ยเาจังได้สะพพอเอาไปใช้ด้ยนะกินข่าเขาเอาได้เมื่อไจะดวย ไปเลยเถียงคือมาเถียงอ่าเออไปเยี่ยนต้องใช่ไ่นะจะได้หลายภาษาแท้เยี่ยนตุลาเออจังพอเนาะตุลทหารเก่าแม่นแน่นที่ตะกอนมาเนาะแต่พอจะได้ภาษาเวียดภาษาจีนอ้าไปกับจูเล่เอ้ามายังจูเล่ภาษาขามายังจูเลน่ขาแล้วจะว่าถามว่าไปใช่ไหบ่จูเฮ้ยฮะจู ยู่นีไ oh, ่ไหมทู้วะยูเป็นไปอ๋อยู่เดินเป็นไปเราอะแม่เป็นกับมาด้ยใช่กมูลเป็งามกระมูลเป็นงามอือัวก็ผูกเบาได้่ออาตะบุญเนี่ยโอ้ตะบุญนี่ตะบุญเออตะบุญเนี่ยะเด็ดละเห็นบ้าปังลงเพลอยู่ปลาละปลาะโอ้ประเด็นปลาละเออ ใช่เราแอนูเขาเป็นยิงหัวคนใช่ไหมบูเลยเราใเราใเก่งเลยเราเป็นทหารเก่าเนาะแต่เบิรดจะไ่อยากกินมักซารีบออยาเรายาตุ่มท <si ี่ผ่าที <h <h ่มาว่ะยอดกบลาที่มานี่เราเป็นกบมาดมีเงินซื้อต่อ มลานน่ะมีนี่มีปบแล้ว่ะพอมันปีนี้จะปลูกได้หน่อยนะเนาะเท้าไรบาทเนี่ยไป้ายเท่าไือนมาหาเพื่นมาจังได้สิมาเช่นนี่คืออลไก็ิิเมื่วเดียวไอทองนั่นนะได้ทำาไดก็เ้่กว่าดูได้ผัดไปกินนีบอ้อไม่ไหร่อาได้คาไทยอ่ะสองล้านเป็ดอ๋อสองล้าป็ด่าแต่ว่าช่วงมันวิตรงการหนยังไปปลูกล้วเนาะเออขายไม่ได้แต่หุ่มเลย มิตรสุการเนอะโรเนมันดินด่าอยู่เป็นดาวอาอนาเนี้ยเรากะบำมมอพนทิ่ตกลงมาเรื่อยๆพนเนาะน่าก็ยันตกมาด้านเถื่ออดไยันเถียงนี่ไปทายกถีงางหถึยงมนยู่เตียงที่หนิเลยน้องไปทายเถียงข้างโอ้กับบุญแล้วเลยไปทายเถียงข้างทบวนเก บากแล้วจะวัวจะมีเวลาไปเที่ยวเล้อไปทายเพื่นเน้อคมันดี้นเนไม่ได้เลยใ่ค่ะใน้าบุษิเนี่ยน้าขยว่างในวางก็ซื้อนะเออข้าวตุน้าบุสิงเชิงจันดานี่เลยน้องไงเนี่ยห่งกันมีน้ากัมมังทางรถได้ยู่ห้อน่ามัเปิดน้ำมอยงบาเนี่เอชิวายับ่เนี่ยขากินอิ่มแล้วบ่มันินเบดแล้วบ่อะไรประเด็นไม่มีแล้วเวทั้งหลักนะครับวันอือ ยังไปปลูกทั้งงานบ่มันทังนาเาหมือนกันอนี้มีอ่านี้้าไปยังกันนะทา้งที่แล้วใ่ปุ๊บมีมีอรบ้มอีนาลุมอไ้างอันี้รบ้างนี้างเอออันาลุมอะไรได้นนี้อเออือไนเบิดบ่ก็ไมุ่อน่าื่ออืมให้กินได้บางทีดิยังไปนะเล่นพูดบ่น่ะ อแกเลฮ้อนแหลกวดรือนะเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยรอี่อกมาขอเงินพ่อว่าสินะรมาขอเงินน้ำพ่อว่าไรนะพอพ่ดก็หาเงินเก่งแชมป์ตีเป็นได้น่ะไป้รถสงงานเนี่ยไได้พอไปล้นเท่าไูกจบงานก็ได้เป็นล้านพูกนี่เขาก็มาบอกนี่น่ามันหารถเนี่ยรถเขาก็บน่าเลยไปน้ำรถรถแบบไรนะ รถไทยรถไทเป็นอันหลงมัน hmm. wow. mm ี่เลมยมาบอกเฮานะนี่เขาก็บอกเราาแต่ถามถามเขานี่ก็โทรหอเมือมาอยู่บ้ามาบ้าาชบังาั้ัาที่านอบ้านเฮาบเขาถามว่าบ้านเฮาบลงเลยบอยไเตเขกบ้านอื่นบ้านอื่นบ้านอื่นบ้านเฮากัดไทยบ่งงามบ่องามอยู่ เราคือบ่ได้ั่เนาะแคาทำบ่ถาอาไปลูกเนาะบ้านขับโุกคนเอยู่เอาห้าไปนะเบื่อสิบมือกล้เรามาบ้านอ่มาบได้จำได้าเศนาเน่ยพอะกบ้านอื่นมาต้องเสียค่าจ้ำบอเออเสียวันนึ่งก็้เนาหาเศษเนาะนป่ย่านกสัมหาเศนะ่ยนนะพันบาทกับบ่ถึงเนาะผู้พึ่นมีรถดด็กนอยเนาะเียกเนาะเขาบอกเบเสียบ้านเออจํำแบบนี้แบบ เวียดงานแบบตะตาโตอะไรแต่เจ้าอยากมาตพิจารณาอายุเขาอ่ะวนเขาเขาเป็นแค่น่ะตัวพันเขาอายุเขาฉะนั้นพิจารณานึได้อืมงนี้งมีแบบเบ็ดบนเลแตเจ้าก็อยากมาผลนับถือแต่จะว่าเบิดผลคือบุญวางไฟอยู่บุญไฟชื่อนี้ก็จะว่าอีนี้มีว่าบุญใหญ่นะคำพีนะแต่จำจะี่มาชูเนาะอันนี้ตัวน้อยที่เปิดแล้วคำบอเขา อันนี้เป็นหางเงินยี่ได้เขาทงไปเป็นแล้วแล้วเป็นารเขาค่อยเป็นยึทฐานเนาะแต่ทงไปแล้แก็แล้วล่ะเบ็แยังไงอ่าอการแล้วาเมือนั้นต้ไปเอาเงินล้วอ่ะใบห้องเด็กไงซองเชนทามเชนกับข้าเอยู่อ่ะอืมมแต่ย่านมูเงินนี่ไปขึ้นหมักทองเนาะเดี๋จะทงไปเดยเงียบร่ะอู้หผู้หญิงาวจันทร์กังกบเมื่อแล้วน่ะ สวบัวเพื่อนเพื่นขึ้นมาหน้าบ่เมนน่แก่ยายชนเออไปคนนหาเพื่อนเนาะเออเมนได้ไปหาเพื่อนได้หาเชนตัวนะเมนบอกแล้วนี่พีน้องเขาอีรักนะเอออันว่าจัดมาถ่ายปี่น้องเพ่นนี่ระกอกนนองกองเมืองเขาเออแล้ยังตักเลดเมื่อเฮือนนะถ่ไปแล้วมันบาเลนาหน้าอันนาเราอยู่พี่บ่ถ้าหวยนะอ้ย นอนหน้าในนอนเทือดในเามาจาไก่แล้วอยู่น้ำไผ่ยู่ไหมน้องว่าขอ้ยน้องสาวอยู่น้ำน้องอืมไปไปถามแล้วเดรอเอเออเดี๋ยวจังป้าได้ใช่ไหพอ่นไปพักพอนช่ไหไปพักพอนม่ใ่พอมาไปบ้านเดี๋ยวว่าทิมาส่งลูกสาวอีเพื่อนก็เป็นเมื่อไป พอาะไ้ยว่าอยากเมื่อถ้าพอได้มาส่งเนาะยันผลัดนั่นบอกนำยันอยาขีนพ่อบอกยันว่าน้ำหลได้ยันว่าขีนลัดเนาะลดบ่ดูวีนยาเองเนาะขับหมวกกันน็อกอันขี่ใส่หมวกกันน็อกับรถไทยนาะว่าพิดเลย มั้งแตีกะบัวยันจบัวว่าก่อนบัวยันจะวัาหรอไม่เชื่อว่าเับรถไทยขีงหัวกันนอกใส่หมวกันนอกนะมันจะเล่นได้เกือบหมดได้ไอยู่เป็นไปแล้วพักลูกจาพึ่งเรแล้วนนเพื่อนแน่น้วเอาไเใช้ไปใช้นั่งหรบาพ่อจะพาไปบ่อถึอาจะพาเข้าไปแล้อหรอมันจะไปหาันี้หานี้เอจะไปหาอีตาน่ พ่โชคพ่นะครับพอพ่อล้วถาไปบอกว่าตื้นท้งงั้นแล้วว่าไปขอเองเนาะขอเองพอจะพาเขาไปรบนีถลบตัดโอตายปดีจงมาที่ใจฝุูมาเราก็มาช่วยลตนันทธ อยนี <idi guidelines> <inaudible> ่อ๋อย่าไปนะะรับอรเี๋ยเราเอร์มาโทรมาเอาอเากี่ทางน่องยันนไอนอเพิ่กินบากินเมอนสีเหลียนอเิ่มเจ้ะนมาอีก่ะโอที่อะในคอนผมงอมาลองต่ออ่ะเอ้ยยังไ้ก็ได้แต่ตรงอ่า ญานติเายขาคอเินแบบวาญาติบาถือว่าสนี่ฉันบอกขาวาเพื่อนแม่ตที่เ็ดเลียข้าถึงนี้เนาะใครจะบ่งถึงเกิดปียังมาไดเงี้ยปีนังตายปีนังมอไปได้นะอ่า่ปีนังนี้มไได้ขังกึงเยนเนาะใครอยากฟื้นรเรื่องช้าเะเาน้าแจ้งนั่นพอบเนาะนี่ิ ยันงโ่ยนเจนโคตนะอืมสั้นต้องสั้นั้นไว่วาเก็บันจัดไม่เก็บจัดเลยไม่เลยตายแ้วมาตาชุทมาตาพอนี่เพราะว่าเห็นพออยู่นีสาน้าพอเจ่ได้มาเจ้า แต่ว่ามาอดพ่อแล้วบก้าบอกเลยต้องให้พ่อเป็นคนถามทางทางทั้งนอกมาโมมาป่าด uh> ้วแน่นพ่อลงถามดูหาว่ามาอย่างขอไม่เงินขอมัดเดือนเลยแม่ขอไม่เงินแม่แม่บอกว่าบุญเป็นเพื่อนนะขอให้หาซิทเออทังพ่อลงถามพนุมาอย่างจ้ะได้ทั้งหลานทั้งดินอือฮึ่มพอแต่ว่าฝนมานำเนี่ยลองถามดูหาน้ำมากินข้าวบ่น้ำพ่อเมื่อกินข้าวบ่ พอมากินข้าวบ่ะเนาะเนาะสน่ะแต่อีบาบนะพ่อพ่นเนาะดีแล้วฝนฉ่ำนี่เนาะยังไงกะเช่าดอกพลยมาจับแขนเมื่อรอะเอมาดึงเอาแขนพอรอดจับเอาฝนมเมื่อน่ะเป็นแขนพอพ่อก็ยืนข้ามเอวอยู่พื้นย่านตี้ถอยหลังตี้ พ่อได้ผูกหัหน้าแม่ผมนั่นได้ผูกตัจันทร์กันโกบก็มือรัดหน่อรุกนักบุ้งหางานึ่งดอกเห็ยพ่อปุ๊ก้าหาเป็เงินทั้ผ้าเั้ไป่านเนื่อเชื่อกันนะปอกเป็เงินทักผ้าังดเล็กๆโบเล็กๆกันจันเน้กผัหันดื่มเอิร์ามาพีเนาะ เนนมีเทน้ๆๆๆาไอาาสียหายทางสาววัวสาวลายน้องหลินน้าพ่อน้องสากรพี่น้องเลยสว่างก็จะขอจบคลเพียงเท่านีน้นมือนีนองมีโอกาสมาหลินน้ำน้องสากพอเพิ่มเนาะพอ่ี่น้องสาว่างก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านเด้อเนาะกับพ่อพ,อพอกันไม่นคาิดหนาเนาะสำหรับคลิปน,นี้ก็สบายดี